ได้อะ
นู่นยายมองเห็นไหม
แล้วแถวนั้นดินมันเค็มไอ้เหี้ยที่ปลูกไอ้นี่ข้าวอะนะ
ข้างบน นู่น
เป็นคือตาเสริมยายบอก
ออกยังออกไม่มากออกมาก
แต่ทำมาแกอายุ พ่อตาทำตั้งแต่อายุ 20 ฝานี่ดกอยู่ปี
เห็นยายไหม น้องออกมาจากตรงนั้นเดินในทาง เดินในทาง นั่น ไปรับยายเร็วเร็วเร็ว ทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้ เร็ว
มาเร็วกินเป๊ปซี่ป่ะ เอาเปล่าเปิร์น เออ
นี่ยายอยู่ทางนี้มา
นี่นี่นี่เอาดิเปล่า
ไปไหนไปไหนนั่นน่ะมีหนอน
ไม่ไปมาเร็ว มา
นี่ยายอยู่นี่ยายลงมาแล้วเนี่ย ไปรับยายไปไปรับยายไป นี่ยายอยู่นี่
ไอ้เนี่ยนกกระจิบปากยาวๆอ่ะตัวสีๆอ่ะ
ยายอยู่ทางนี้ครับ
ขายกันตัว 800
ยายส่งเสียงหน่อย
ขายมันไม่ได้เลยวะเนี่ย ไอ้ที่มันร้องอยู่เนี่ยครับตัว800
ยายส่งเสียงหน่อยยาย ยายส่งเสียงหน่อย นี่ยายอยู่ฝั่งนี้เนี่ย ไปหาตุ๊กแกเหรอ ไปหาตุ๊กแกเหรอ?